ขอบูชาช้างมาขอบูชาเจ้าพ่อ
บุญชู
บุญชู
เจ้าแม่
สีชมพูตอนนี้เขาใกล้ได้จะรันนาง
นางกัญญา
นางกัญญา
เออ
ขอเชิญขึ้นบ้านใหม่
เป่าล้าวก็ได้
เออขอเชิญขึ้นบ้านใหม่เด้อ
เออ
แม่เจ้าแม่ไอ้เจ้าพ่อลุงชูเจ้าแม่
จบ สีชมพู
ให้บ้านใหม่ไว้ให้แล้ว
บ้านใหม่ไว้ให้แล้ว
ให้ไปกินกันที่จูที่บ้านใหม่นู่น
บ้านใหม่
แล้วขออนุญาตย้ายอันของเก่าทิ้ง
เอาของเก่าที่ไปที่บ้านใหม่บ้านงามเด้อ
ให้
ตกแต่งให้สวยงาม
แต่งให้สวยมีเป็ดมีไก่มีม้ามี
เออ
ขอให้
กันมาให้เลี้ยง
เขามาเลี้ยงน้ำพร้อมขึ้นบ้านใหม่
ขอเจ้าแม่
คุ้มครองดูแลรักษาปกป้อง
ปกปักรักษาให้ช่วยลูกหลาน
เออย้ายไขมาลูกหลาน
เออใหญ่มีเรื่องมีราวมีราวไปด้วยขอประมาไว้ขอให้ลูกหลานคนไหนให้อยู่ไปต้องทำมาค้าขึ้นที่กรุงไหนได้ยังกบฟ้าปรารถนา
เอาใหญ่องค์เก่ามาอยู่องค์ใหม่ตันเด้อองค์องค์
เอาเดี๋ยวไปอยู่ไป
คาถานะคาถาบูชาตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตายายยัสมิง
ตายายรัก
สมิง
ปีสาภาเค
สีตาภาคี
สันติ
สันติ
ตายายเทวา
ตายายเทวา
มหิทธิกา
มหิทธิกา
เตปิตุมเห
เตติตุงเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโลคเย
อาโลคเย
สุเขนะจะ
เขนะจะ
เอาวาสามเถื่อเอาตายายยัสมิง
ตายารัสมิง
ทิสาภาคี
ทิสาภาคี
สันติ
สันติ
ตายายเทวา
ตายายเทวา
มหิทธิคา
มหิ
ตามตำราตามไอ้คาถาเขามาตกแต่งให้สวย
ถูกถูกหวยรางวัลใหญ่แล้วก็จะมาเฮ็ดต่อเติมให้เรื่อยๆเนาะอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาให้กินเขาเอายกเขาก้อนกิน
ยังบ่หมดเลยทูบเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวรอก่อน
น้ำอยู่จังนี้เด้อเจ้าแม่เจ้าพ่อเอ้ย
ยกดื่มเลยพูละขวด
ยกดื่มเอา
อ่า
เอาโอ้สีลูกหลาน
อ่ะตุ๊กตา
สร้างว่าไว้บนไหน
ถึงทางเทิงก่อนก็ได้บ่แม่นเอาขึ้นเป็นโตโตๆแม่นเอาไว้ เอาขึ้นเป็นโต
บอกว่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังการไหว้ต้องเริ่มต้นการทำความสะอาด
เป็นเสาสีกระต่ายแม่เท้ายอดท้องสีตะบองยอดเป็ดอยู่กับลูกกับหลานเอาไปตั้งลูกมาขอให้ลำด้วยเด้อจ้า
มาทำไมอ่านมึงไล่กูดีนัก เออเผื่อมันมีเคล็ดเนี่ยเผื่อมันถูกกันด้วยถ้ามันไม่ถูกกันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
เป็นเจ้าบ้านเนาะ